มาครับวันนี้เดี๋ยวเรามาทำเมนูสิ้นเดือนครับ ยำปลาป่อง วันนี้ก็เลือกใช้เป็นปลาป่องตาซ่าแม่ครัวนะครับเพราะตัวเนื้อเขาจะมีความแน่น ตัวซอสมะเขือเทศจะไม่หวานจนเกินไปครับปลาป่องตาซ่าแม่ครัวจำนวนสองปองครับทำการแยกตัวน้ำ และเนื้อปลาออกครับ มาครับขั้นตอนต่อไปเรามาเตรียมวัตถุดิบกันเลย กระเทียมหั่นแผ่นครับจำนวน สามถึงสี่ กีบหัวหอมแดงนำมาซอย สองถึงสามหัวครับ พริกจินดานำมาซอย ห้าถึงหกเม็ดครับพริกจินดาที่ใช้วันนี้จะเป็นสีแดงและสีเขียวนะครับเพื่อเพิ่มสีสันของยำปลาป่องครับมะนาวผ่าซีกจำนวนสองลูกครับ ผักชีใบเลื่อยผักชีไทยและต้นหอมนำมาซอยครับ ตามด้วยใบมะกรูดมาซอยครับจำนวน สี่ถึงห้า ใบจัดเตรียมใบสะระแหน่เพื่อตกแต่งครับปรุงรสด้วยน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะแป้งหวานปลายช้อนชาพริกป่นหนึ่งช้อนชามะนาวผ่าซีกจำนวนหนึ่งลูกครึ่งครับหรือเพื่อนๆต้องการความเปรี้ยวที่มากกว่านี้ก็ใส่ตามใจชอบได้เลยครับชิมรสตามต้องการนำเนื้อปลาลงจานครับ นำน้ำยำที่ยำไว้ข้างต้นลงไปครับผมราดบนตัวปลาได้เลยครับ ตกแต่งด้วยใบสะระแหน่แล้วตามด้วยเครื่องสมุนไพรที่เราซอยไว้ข้างต้นครับเท่านี้ก็เป็นเซตยำปลาป่องพร้อมรับประทานครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเชฟบังด้วยนะครับ